มันประมาณนี้ป่าวะ
เอาติดขอบเลยก็ได้ติดขอบ เออประมาณนี้เลยก็กำลังสวยแล้วอะ
โอเค สวัสดีค่ะเด็ก
สวัสดีค่ะ
ๆ ค่ะ พี่ชื่อ
พี่ชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อพี่ขวัญค่ะพี่ชื่อพี่ขวัญพี่ชื่อพี่ขวัญ
พี่ชื่อขวัญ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 ขวัญขวัญขวัญชื่อพี่ขวัญชื่อพี่ดาพี่พี่พี่ขวัญขวัญขวัญชื่อพี่ขวัญชื่อพี่ดาพี่พี่
พอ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  โอเคค่ะ วันนี้พี่มาสอนวิชาภาษาอังกฤษเนาะ รหัส อี ห้า นะคะเด็กๆ อี ห้า นะคะไม่ใช่ E ทำไมพูดเสียงทำไมพูดคำหยาบมีจะเด็กๆโอเค ถ้าใครติดบอกพี่ก็นะ พี่เขียนบนไว้บอร์ดอยู่ พี่เขียนบนไว้บอร์ดทางโน้นทางโน้นอ่ะ โอเค อ่ะเดี๋ยวเปิดดูซิว่า อี ห้า รหัส อี ห้า คือ มันว่าด้วยเรื่องของอะไรเอ่ย โอเค แต่พี่จะขอสอน Active Passive ก่อนเนาะ เพราะว่ามันใช้เวลาค่อนข้างนาน เออ โอเค เริ่มเข้าสู่เนื้อหากันเลย ก่อนที่พี่จะสอน Active Passive พี่จะให้น้องดูประโยค ประโยคสองประโยค เราให้ดูความแตกต่างว่ามันแตกต่างกันยังไงนะอ่ะ ใช้สีเขียวเห็นไหม
ไม่เห็น ไม่เห็นเลย
เออ ไม่เห็นจริงด้วย โอเค โอเค แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอเปลี่ยนสี
ฝันถูกแสงอ่ะ
ฮะ ใครพูดเมื่อกี้เนี่ย
ไอ้ก๊อตค่ะ
ก้อนอีกแล้วเหรอ
อยากมีคำว่าไอ้ดิ
โอเค โอเค
แล้ววันนี้แล้วครับ
มีด้วยนะ คุณก๊อต
เออยังยังดูดีเลย
คุณหลวงก๊อต
ท่านก๊อตนี่
น้องๆโค้กไม่โทรหรือไม่ตี
ไม่โทรค่ะ
พี่อ่อนแอภาษาไทย ไม่แข็งแรงภาษา
กอไก่
งั้นผมจะเขียนอิงครับ
กับกับอีกอันหนึ่ง
ฉัน
ฮะใครบอกโค้กดื่มฉัน
เฮ้ยโอ้
ถูกฉันดื่ม
มีน้องมีน้องเดาออกเลยอ่ะ
ฉันดูโค้กอยู่
อ่ะสองประโยคนี้ฉันดื่มโค้กกับโค้กถูกฉันดื่มแตกต่างกันยังไงจ๊ะหนูหนู
เอ่อมีกรรมเป็นประธานครับประธานเป็นกรรม
อ่ะถูกต้องเลย น้องก๊อต
ก๊อตเซ็กแปด
เย้ก๊อต sec แปดอ่ะพี่สอง sec แปดเนาะโอเค อ่ะจากที่พี่บอกอ่ะไอประโยคแรกเนี่ย เห็นไหมว่าเราอ่ะให้สำคัญให้ความสำคัญกับประธานก็คือฉัน ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาเรียกกันว่า active voice ส่วนในข้างล่างเห็นปะโทคุโทโคกถูกฉันดื่ม มันเป็น passive voice เนาะ เพราะว่าเราให้ความสำคัญกับกรรมของประโยคนี้เป็นหลักนะ ถ้าพี่พูดไม่ทันพูดไม่รู้เรื่องบอกพี่นะ เพราะพี่เป็นคนพูดค่อนข้างเร็ว นี่พยายามพูดช้าแล้ว อ่ะโอเค เออ มาถึง มาถึงจุดจุดนี้แล้ว
ณจุดนี้
ณจุดนี้ พี่ขอนอกเรื่องนะ
ณจุดนี้
ณจุดจุดนี้ โอเค น้องเห็นคำว่าโค้กใช่ปะ ที่น้องพูดโค้กกันอะที่อเมริกาเป็นศัพท์แสลงด้วยนะ
โค้ก
มันมาจากคำมันคือศัพท์แสลงของคำนี้ อันนี้พี่ดูในสารคดีนะ พี่ไม่ชัวร์ว่าเขาใช้กันจริงๆเปล่าหรือพี่เจอในสารคดี
โอแคนโอเค
เขาเรียกว่าโคล่าครับต่างประเทศ
โคโคโคล่าต่างประเทศก็เรียกแต่แบบบางคนเขาเรียกโค้กไง ถามถามว่าทำไมเขาเรียกโค้กทำไมเรียกโค้กทำไมเขาแทนถึงคำว่าโคเคนพี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่พี่ดูสารคดีอ่ะเออเขาพูดคำว่าโค้กโค้กโค้กอ่ะเออแล้วแบบพอพี่ไปดูซับข้างล่างอ่ะเขาเขียนคำว่าโค้กใช่ปะแต่ในมือเขาว่าถือโคเคนเขาก็พอพี่ฟังไปเรื่อยอ่ะเขาพูดว่าอ๋อเขามาจับโคเคนแต่ว่าเวลาเขาคุยกันอ่ะพวกแบบแต่ตอนนี้พี่ดูอ่ะเขาไม่ได้พูดภาษาอังกฤษนะเขาพูดภาษาสเปน เออเขาบอกโคกโคกโคกพี่ไปดูเปิดใน เปิดในเว็บแล้วก็ดูในอันนั้นอะเออพี่ก็เลยว่าเป็นโคเคน อืม ก็ไม่เป็นหรอกถ้าถ้าอยู่น้องไปอยู่เมืองพี่ไม่แน่ใจว่าอยู่ไปเมืองไปอยู่เมืองนอกอะถ้าพูดโคกเขาจะอะไรป่ะไงแต่ว่าเออมาบอกเล่าเฉยๆมาบอกเล่าเฉยๆอ่ะ โอเคเนาะอ่ะเข้าสู่บทเรียนต่อ มาถามว่า อ้าวพี่แล้ว passive voice มันจะใช้ตอนไหนอะ เออเดี๋ยวพี่จะบอกน้องแล้วกัน
ใช้ตอนที่กรรมเป็น
โอเคนะ อ่ะพี่จะบอกน้องก่อนว่า active voice อ่ะมันคือรูปของ รูปของประโยคอ่ะที่ประธานอ่ะที่เราให้ความสำคัญกับประธาน หรือพูดง่ายคือเราแสดงกรรมนั้นโดยตรง แล้วก็ เงียบๆหน่อยเงียบๆหน่อยเงียบๆหน่อย เงียบๆหน่อยนะ โอเค แล้วก็ส่วนเรื่อง passive voice อ่ะมันคือรูปกริยาที่ประธานอ่ะที่เราแสดงให้ประธานอ่ะเป็นผู้ถูกกระทำอ่ะแล้ว หลักการใช้ของมันล่ะ passive voice เราใช้เมื่อไหร่อ่ะ หลักการใช้นะน้อง
นานสิวขึ้นที
หลักการหลักการใช้ passive voice นะ เขาว่ากัน เขาว่ากันมีสามข้อ ก็คือข้อหนึ่ง จากที่พี่บอกน้องแล้วก็คือว่าเราอะให้ความสำคัญกับกรรมของประโยคนะ
ฝันแล้วมันตาย
อ่านอ่านรู้เรื่องเปล่าลายมือพี่อ่ะ
รู้เรื่องค่ะ ดีกว่าพี่เหลียงเยอะ
จริงอ่ะ
จริง
ดีใจอ่ะ
เปล่าครับพี่เหลียงอ่านไม่ออก
เฮ้ย
อ่านไม่ออกเลยแม่ตัวเดียว
ต้องถามทีละตัวค่ะพี่ขวัญ
จริงเหรอสวัสดีเพียร
อ่าให้ความสำคัญกับการของประโยคเนาะจากตรงจากจากตัวอย่างที่พี่ยกให้ดูเห็นปะอีตัว passive voice ตรงเนี้ยเราอ่ะให้ความสำคัญกับกรรมของประโยคนั้นเป็นหลักเข้าใจไหมเข้าใจเนาะอ่ะอ่ะดูจากชีตก็ได้เห็นปะเห็นเห็นชีตไหมเนี่ยดูในชีตนะหน้าหกสิบสองหน้าหกสิบสองเออพี่ลืมบอกไปเปิดหน้าหกสิบสองลูกเนี่ยเออเห็นปะจากประโยคอ่ะดูจากประโยคอันเนี้ย your bicycle has been damaged เห็นปะว่าประโยคอ่ะเราให้ความสำคัญกับกรรมก็คือ bicycle เออมันถูกทำลายอ่ะนะเข้าใจเปล่าอ่ะโอเคแล้วเห็นประโยคนี้ไหม Rules are made to be broken ก็คือว่ากฎมีไว้แหกใช่ปะพี่รู้พี่เชื่อว่าน้องหลายคนอะทำเพราะพี่บางทีพี่ก็ทำโอเคนะอ่ะไปไวไปไวไปเปล่าไม่เนาะเพราะว่าเนื้อหามันเยอะไงพี่อาจจะไปไวนิดนึงอ่ะข้อสองนะเขาบอกกันว่าเราไว้ใช้ก็ต่อเมื่อเราไว้ใช้ตอนที่ไม่จำเป็นต้องเอ่ยถึงผู้กระทำอ่ะไม่จำเป็นต้องเอ่ยผู้กระทำอ่ะดูดูในชีตก็ได้ต้องเอ่ยผู้กระทำอ่ะอ่ะเห็นปะ
เมนทอสกับโค้ก
อย่างดูดูดูตัวอย่างในประโยคก็ได้เอ้ยดูตัวอย่างในชีตเออพูดผิดพูดผิดอ่ะ e อ่ะ example นะจ๊ะจากในชีตเลย
ไม่กินก็ได้เชื่อเพื่อน
อ่ะเด็กๆโอ้เงียบๆหน่อยเออเห็นป่ะจากข้อสองอ่ะที่พี่บอกว่าเราไม่จำเป็นต้องเอ่ยถึงผู้กระทำอ่ะดูจากประโยคเนี้ยที่พี่เอามาจากในชีตเลยเห็นป่ะ The thieves were all arrested were all arrested อ่ะถามว่าในประโยคเนี้ยเรารู้เปล่าว่าใครกระทำอ่ะล่ะแล้วก็เหมือนแบบเขาละไว้เนาะว่าไอคนทำอันเนี้ยก็คือตำรวจใช่ป่ะอ่ะเออนะแล้วก็ข้อสามอ่ะใช้ก็แบบมีหลักการข้อสามก็คือว่าเราเมื่อเราใช้ก็ต่อเมื่อเราไม่ทราบว่าใครเป็นคนทำอ่าจากชี้เลย อ่ะ จากตัวอย่างประโยคเนาะ อ่ะ จากตัวอย่างประโยค อ่ะ printing was invented in China เครื่องปริ้นเครื่องปริ้นที่เราเรียกกันอะถูก ถูก ถูกผลิตไม่ใช่ถูกผลิตเขาเรียกว่าถูกถูกคิดค้นเออในเมืองจีนถามว่าในในในประเทศจีนถามว่าเรารู้ป่าวว่าใครทำ ไม่รู้ใช่ไหมเออ เออ น้องน้องน้องว่าสีมันจางไปปะสีมันเริ่มจางปะ
นิดหน่อย
จางนิดหน่อยใช่ปะพี่เสกคะ พี่เสก เป็นปากกาหน่อย <laughs> อ่ะ
ขวัญดูสีป่ะครับ
น้องแป๊บ
สีอะไรบ้างนะ
น้องขาวมาก
สีสองสีเลยเหรอ
น้องขาวมากบูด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 เปลี่ยนสีด้วย อันนี้น้องเขาบอกเห็นไม่ค่อยชัด
หอกสามสีเลยอ่ะ
ฮะ พี่บูทะลึ่งพี่บูทะลึ่งใช่ปะ หอกสามสีน่าเกลียดที่สุด
ความจริงถ้าไม่พูดก็ไม่มีใครรู้หรอก ออกสามสี
พี่เข้ามาคนเดียว
ใครพี่เชื่อว่าน้องหลายคนรู้จักอ่ะอ่ะเขาเรื่องกันต่อเขาเรื่องกันต่อ โอเค อยากถามว่าเอาพี่คะถ้าหนูมีประโยค active อะแล้วหนูจะเปลี่ยน passive ทำไงอ่ะหลักการง่ายๆค่ะ อ่ะการเปลี่ยนนะพี่ขึ้นกระดาษใหม่ด้วยรู้สึกมันเขียนไม่พอ น้องห้องนี้อร่อยจริงๆ เห็นเนี่ย
ว่าสิ
อะไรแปลว่าอะไรครับ แป๊บไม่รู้อะไร
ลายมืออ่านไม่ออกบอกพี่ด่วนเลยนะ เพราะลายมือพี่มันเลอะเละเทะแต่เด็กๆ
ถ้าไม่ใช่พี่เรียนเขียนอ่านออกหมดค่ะ
โอเค อ่ะ หลักการข้อแรกเนาะเขาบอกว่า ให้เราเอากรรมของ active อะมาเป็นประธานของ passive อ่ะ ทำไมมันจาง แท่งเลยเนี่ย มันเริ่มตกแล้วเนี่ย
ถ้าเจอบินแล้วสงสัยจะตีกัน
อ่ะเดี๋ยวพี่จะบอกกันขั้นตอนเป็นยังไงอ่ะข้อสองเขาบอกว่า ให้เราอ่ะเลือกใช้ verb to be ให้เหมาะสมกับประธานในชีทเขียนประธานใช่ไหมแต่จริงๆอ่ะเราต้องดู tense ของตัวที่เป็น active ด้วย เออ
เดี๋ยวเอารูปไปดูอ่ะเหมือนเป๊ะ
อ่ะข้อสอง
เป๊ะเลย คิดว่าพี่น้องเลย
ใช้ verb to be ให้เหมาะสมกับประธานและ tense เออน้องเรียนน้องเรียน tense กับใครอ่ะ
เทน
พี่แนน
พี่แนน
สกอย
พี่แนนสกอย
สกอย
นึกไม่ออกบอกตะกอยก่อน
ไม่อยากไม่อยากเผาพี่แนนเลย
เผาเลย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 
อันอันอันนี้มาจากพี่บูนะ
ทำไมอ่ะ
น้องน้องเคยเห็นตอนพี่แนนหัวเราะป่ะ เคยเห็นป่ะพี่แนนที่หัวเราะตอนตอนสอนป่ะ
หัวเราะแรงมาก
น้องน้องเคยดูก้าวแก๊กไหม หน้าเหมือนเหยาหมิงตอนหัวเราะป่ะ เหมือนมากเหมือนมาก ทำไมพูดคำนี้ เออพูดเบาพูดเบา เอ๊ะ อ่ะทำไมพี่บอกว่าต้องใช้ถูกกับ tense ด้วย เพราะว่า คือเวลาเราเปลี่ยน verb to be อ่ะ คือเข้าใจบอกว่าบางแต่ละ tense อะ verb to be แต่รูปมันก็ไม่เหมือนกันใช่ปะอย่างถ้าเป็นพวก present simple อะไรอย่างเงี้ย มันก็คือ is am are present present simple present con present con อ่ะมันเป็น is am are ใช่ปะแต่ว่าถ้าเรามาดู แล้วถ้าเรามาดูตรงไอเนี้ยตรง present perfect present perfect อย่างเงี้ย past perfect อย่างเงี้ยมันกลายเป็น been ใช่ไหม
อืมอืม
มันกลายเป็น been แทนพี่ก็เลยบอกอยากให้น้องเพิ่มเติมตรงชีตด้วยว่าต้องดูตาม tense ด้วยอ่ะ ข้อสาม เขาบอกว่าเราต้องเปลี่ยนกริยาของตัว active อะ ให้เป็นช่องที่สามอ่ะ อ่ะข้อสุดท้ายเขาบอกว่า ให้เราอ่ะเอาประธานของภาค passive อะไปไว้หลัง by อ่ะ เอาประธานของ active เออประธานของ active อะไปไว้กับ passive อะไปไว้ตรงหลังคำว่า by เออพี่พูดพี่พูดรบกวนหน่อย
เป็นไร
พี่ขอเขียน S U B J ได้ป่ะเป็น subject คือประธานได้ไหมจ๊ะโอเค
อ่านไม่ออกหรือไม่ได้อ่าน
แม็กร้านน้องแม็ก อะไรนะอะไรนะ
เปียว
เปียว เปียวเจ็ดแปดจะดึงขนรักแร้
ใครจะดึงใครจะดึงขน น้องมันมันเจ็บนะ ถามผู้หญิงจะรู้ดี
ก็ผู้หญิงก็จะดึงอะครับ
โอเค ถึงตรงนี้แล้ว เราก็ต้องทวนความรู้ของน้องๆเนาะ มันก็จะมีเรื่อง เรื่องที่ทวนคือเรื่อง tense เรื่อง verb ช่องสามที่น้องต้องจำให้ได้ แล้วก็ verb ที่เขาเรียกว่าสกรรมกริยากับอกรรมกริยา อ่ะ เดี๋ยวพี่จะสอนทีหลังเนาะ อ่ะ จากตรงนี้ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาจริงๆจังๆ เดี๋ยวพี่จะดู tense พี่จะทวน tense น้อง อันนี้คือเดี๋ยวเอาอย่างนี้กันไม่ต้องทวนดีกว่า เดี๋ยวพี่จะเขียนแบบที่มันเป็นรูป passive เลยแล้วกัน เนาะ จะได้เร็วๆ เออเพราะพี่มั่นใจว่าน้องทุกคนแม่น tense หมดแล้ว
ไม่แม่นครับ
อ่ะเอาอย่างนี้กันเพราะว่าคือพี่อ่ะพี่ไม่ค่อยอยากให้ย้อนไปตรงถึงเป็น tense ตอนนู้นตอนที่น้องเรียนอ่ะเพราะว่ามันเสียเวลาไง พี่ก็เลยจะให้น้องดูแบบเป็น passive ไปเลย โอเค อ่ะอ๋อเดี๋ยวก่อนเนาะแป๊บนึงเออ มีน้องพี่มีน้องคนไหนเรียนมาแล้วได้อิงสามเลยบ้าง
ไม่อะ
เริ่มอิงสามไม่ใช่เพิ่งเรียนอิงสามไม่ใช่ยังไม่เรียนอิงสาม
เอาก็ก็ปีสองยังเรียนอิงสามนี่ไงจะเริ่มเรียนแล้ว
ไม่เอาแบบเอาแบบปีหนึ่งเทอมหนึ่งก็อิงสามเลยอ่ะเอออยากเห็นหน้ายกมือหน่อย
อ่ะยกมือหน่อยพี่วุฒิ
ไม่เอาพี่ค่ะเอาน้อง
ไม่มีอะค่ะ
โอ้โหสายเรียนอิงสาม
ถามว่าใครไม่ปรับอิงดีกว่า
น้อง เออใครไม่ปรับอิงยกมือ อิงอะไรกัน
อิงหนึ่ง
อิงสอง
อิงหนึ่งสองอิงสองไม่เหมือนพี่เลยอ่ะพี่เริ่มมาพี่อิงสองอ่ะ
เออกินปรับ
แล้วอยากจะบอกว่าอิงสองพี่อ่ะเป็นอะไรที่บรรลัยบรรลัยมากอ่ะ
ขอบคุณครับ
เพราะว่าของพี่อ่ะงานชิ้นเดียวอ่ะใช้เวลาทำหนึ่งเทอม
ยาวเนี่ยขันเลย
โอ้
จริง
โอ้
อ่ะไม่เชื่อไปถามพี่โจเลย
พี่ริวมีปัญหาค่ะ
พี่ริวเพิ่งเรียน
ต้องใช้การสัมผัส
พี่โจเสกหกอ่ะเออ
พี่ริวเพิ่งเรียนไปเอง
แปลกๆวันนี้
ฮะก็เขาก็ของของเรากับของภาคเรียนไม่เหมือนกัน
อ๋อ
เออของพี่ภาคของพี่เรียนอิงไม่เหมือนกันมามา
ไม่ใช่พี่ภาคค่ะพี่ริว
เออพี่ริวเออก็ได้พี่ริวพี่ริวคือของพี่อ่ะอาจารย์ให้หัวข้อหัวข้อหนึ่งมาเว้ยซึ่งเป็นหัวข้อที่ต้องสามารถบอกสาเหตุสาเหตุว่ามันเกิดได้ยังไงเกิดแล้วส่งผลยังไงหาวิธีแก้ยังไง
แกแพทปะเนี่ย
เราต้องหาหัวเรื่องเนี้ยแล้วเราก็มาทำเป็น essay ทำเป็น presentation แต่ของพี่พาดอ่ะจะเป็นแบบหาเนื้อหาใช่ปะแล้วก็ทำแบบ
จะไม่ได้แล้ว
ตอบคำถามอะไรอย่างเงี้ยเออพี่ก็เห็นงานเพื่อนพี่อยู่หรือไม่ก็บางทีก็แบบทำเกมอะไรอย่างเงี้ยแต่ของพี่อ่ะอิงสองอ่ะชิ้นหนึ่งเทอมหนึ่งแต่ว่าของน้องของน้องเลยเอ่ยไม่ไม่น้องน้องชื่อชื่ออะไรลูก
หัก
น้องทัศน์เออแต่น้องทัศน์จะเรียนแบบไม่ได้เงินอะไรแบบพี่อ่ะแบบแบบพี่พาดอ่ะเออแต่ว่าแล้วก็อิงหนึ่งพี่ไม่รู้งานเป็นไงรู้แต่ว่างานเยอะ
สารคาม
ชิป ชิป
อิงสามมีงานสองชิ้นเท่านั้นใช่ไหมพี่บุ๊ท
ใช่
อืมเขาวิชงานชิ้นแรกอ่ะเขาเรียกว่าเอ่อ argumentative essay จะเป็นงานเดียวเราต้องเขียนเรียงความที่แสดงความคิดเห็นเรื่องอะไรก็ได้ เรื่องอะไรก็ได้ แต่ความคิดเห็น คือพี่แนะนำนั้นน่าจะเป็นเรื่องที่แบบยังหาข้อยุติอะไรไม่ได้อะ
ดราก้อนบอล
อย่างเช่น
บอล
จาก
น้อง
อย่างเช่น
โดเรมอน
อย่างเช่นอะไรดี
โดเรมอน
อย่างเช่นว่า เกมมีดียังไง
โอ้
ฝึกสมาธิ
หาข้อเสียไม่ได้
แล้ว อะไรแบบประมาณว่าอะไรนะทำไม ทำไมการจราจรในกรุงเทพถึงไม่สะดวกสบาย เออ
ตำรวจครับถามตำรวจ
เพราะตำรวจ
จ่ายเฉยจ่ายเฉย
ประมาณนี้ ส่วนอีกงานหนึ่งเขาเรียกว่างาน technological design จะเป็นงานที่เราต้องคิด gadget ขึ้นมาเอง คือ gadget คือของเล็กๆอะที่มันแบบทำช่วยอำนวยความสะดวกเราได้อะชิ้นหนึ่งขึ้นมา โดยที่เราต้องบอกว่าเราใช้อะไรทำใช้วัสดุอะไร
แมวพอแมว
process ขั้นตอนมันเป็นไงบ้าง อะไรอย่างนี้ เออ อะไรก็ได้อืมอย่างของพี่วุฒิอย่างเงี้ยพี่รู้มา เขาทำเป็นแบบ หูฟังที่เราสามารถรับข้อมูลข่าวสารได้ตลอดเวลา เราเปิดช่องนี้ช่องนี้แล้วก็รู้ข่าวเลย เป็นแบบ หูฟังไร้สายอ่ะ เออ wireless อืม ใช่ไหมวุฒิ
ใช่ใช่
เออ น่าสนใจนะ อิงสามอืม
น่าสนุกออก
เรียนอิงเรียนอิงสามแล้วน้องจะเก่ง grammar ค่อนข้างเยอะเลยอ่ะ
grammar ต้องแน่นแล้วอ่ะ
ใช่ เพราะว่าอาจารย์ตรวจละเอียดมาก อืม
งั้น แต่ถ้าเรียนกับฝรั่งแล้วก็สบาย
อืม แต่พี่วุฒิเรียนกับฝรั่งพี่เรียนกับครูไทย โอเค อันนี้อ่ะเข้าสู่
ขอให้ได้เรียนกับฝรั่งจ้า
ไม่อิงอิงหนึ่งไม่น่าเจอนะ เจอทีเดียวอิงสามเลยถ้าเจอคนที่แบบเจอฝรั่งส่วนใหญ่จะเป็นเข้ามาอิงสามเลยอ่ะจะเจอฝรั่ง
พวกมหาลัยเรามีความอินเตอร์ค่อนข้างมาก
เฮ้ยมึงอยากมึงไม่อยากรู้จะเรียนอะไรอะ
ค่อนข้าง
เออ
เออ
เรากำลังก้าวสู่อาเซียน
พี่ลืมบอกให้น้องตีตาราง ตีตารางไว้ก่อนตีตารางไว้ก่อน
รอ
ตาราง
พี่ลืมบอกเลย
โอ้ย พี่วุฒิเด็กแปดค่ะ
ตีตีไว้สองตารางนะ แบบนี้สองตาราง หาที่ว่าง ตีเข้าไป
เยี่ยม
อัดวิดีโอก็ตัดอัดวิดีโอก็อัดไป เดี๋ยวพี่ก็ไป
เออคิดมุกไม่ออก
พี่ไปตัดเองอืม
พี่ไปกับเขาให้
ตีเสร็จยังตัดตีเดี๋ยวพี่ให้เวลาตีสักสามนาทีกันเนาะตีมันตีแป๊บเดียว
โอ้อยากได้ไม้ทีอยากตีมันสวย
เออมีพูดถึงไว้ทีมีใครเรียน drawing พี่ใครต้องเรียน drawing
drawing นะไม่ใช่ drawing
drawing อะ
Drawing
มันก็มันเหมือนมันเหมือนเกือบจะเรียนทุกทุกคณะในวิทยาเขตเนี้ยเหมือนจะเรียนเกือบทุกคณะเลยอ่ะ
ไอที
อืมแต่ไอทีวิศวะคอมไม่ต้องเรียน drawing ไอทีไม่ต้องเรียน drawing com sci ไม่ต้องเรียน drawing วิทวิทวิทยา math ยังเรียน drawing เลย วิทยา math ยังเรียน
เรียนทำไม
drawing พี่ก็ไม่รู้
เวลาทำงานแบบโรงงาน
แต่วิศวะต้องเรียนนะ
ต้องอ่านแบบของวิศวะให้ออกเวลาทำ
อืม drawing ไม่ยากค่ะ มันคือการวาดรูปที่มีหลักการแค่นั้นเอง
ทำงานโรงงานออก
ตีเสร็จแล้วบอกนะจ๊ะ
อย่างพวกกระบวนการผลิตอาหารบางอย่างต้องมีเครื่องที่วิศวะออกแบบมาใช่ไหมล่ะต้องอ่านแบบออกอ่านออกแบบออก
ช้าอะไรมาฟังได้
พี่บูธพูดช้าๆหน่อยน้องเขาอยากฟังพูดช้าๆหน่อยอืมความจริงพี่พูดเร็วกว่าพี่บูเลยนะ นี่พี่ช้าแล้วอะ
อยู่กับพี่ปูนมากไงคะ
พี่ก็พูดเร็วเพราะเพราะพ่อแม่พี่อ่ะพ่อแม่พี่ก็พูดเร็วอ่ะ
พ่อแม่
อย่าโทษพ่อแม่ อย่าโทษพ่อแม่ อย่าโทษพ่อแม่อืมไม่ต้องตีสวยงามก็ได้ลูก เห็นน้องข้างหน้าตีสวยมากเลย <laughs> เอาแบบพอเห็นเป็นตารางอ่ะเขาค้างเขาเขาโคงว่าเป็นตาราง อืม
ตีเข้าขา โอ้ย
มีน้องคนไหนเรียนเรียนนะ ไมโครยกมือ raise your hand
คนเดียว
คนเดียว
<laughs> ช่วยหาคำตอบให้หน่อยว่า
พี่ว่าเขาบอกไม่บอกนะ
ช่วยหาคำตอบให้หน่อยว่าทำไมจุลชีวะต้องเรียน drawing เป็นภาควิชาเดียวที่พี่ไม่เข้าใจทำไมต้องเรียน drawing เออ ไม่เข้าใจจริง
ถามพี่เป๊กถามพี่เป๊กเดี๋ยวเข้าใจ
ๆอืม
ว่า
เรียนไมโคร
หน้าอย่างนี้นะเรียนไมโคร
พี่เรียนน่าจะเรียนพวกไสยศาสตร์
เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ชายเรียนไมโครด้วยเหรอ
ผู้ชายก็เรียนไมโคร
เออ ไมโครอ่ะผู้ชายสมบัติภาคนะ
เออ
สิบหกคนค่ะ
เพศชายผู้ชาย
สมบัติภาค
เพศชาย
เพศชาย
เพศชายสมบัติภาค
ผู้ชายดีๆเป็นเกย์หมดแล้วคุณจะรออะไร
โอเค พี่คิดว่าน้องๆเสร็จแล้วเนาะ มา มาเราดูรูปแบบ passive voice ของ present simple ดีกว่า อ่ะจำได้ป่าวว่า present simple มันคือมีโครงสร้างว่าอะไร subject บวก verb ช่องที่หนึ่งใช่ไหม แต่ถ้าเราเป็น passive voice อะเราต้องเป็น อ่ะ เราต้องเป็น subject บวก verb to be verb พี่ขอย่อ V to be นะ บวก verb ช่องที่สามอ่ะ เห็นใช้สีม่วงเห็นไหม เห็นนะ โอเค อ่ะ พอมาเป็น present เออ พี่เขียน continuous ถูกปะพี่เบอร์เบอร์เขียนตอนกลางคืน
ถูกแล้วค่ะ
ถูกแล้วใช่ไหม โอเค พี่ใส่ถูกใช่ไหม โอเค
Continue
อ่ะ พอ present continuous ก็จะมีโครงสร้างเป็น subject บวก verb to be เนาะ
ไม่
บวกอะไร
บวก
บวกอะไร
บวก verb ing
อ่าบวก verb ing ถูกต้องนี่มีน้องจำได้เลย อ่ะ แล้วพอเป็น present perfect มันก็จะเป็น subject บวก พี่ขอโทษนะ ช่วงนี้พี่เจ็บคอ ช่วงนี้พี่เจ็บคอนิดหน่อยเนาะโอเค
นิดหน่อย
นิดหน่อยอ่ะ subject บวก has หรือ have นะทำไมเป็น has หรือเป็นทำไมต้องเป็น has หรือ have ล่ะ เพราะว่า has เนี่ยมันใช้กับประธานเอกพจน์นะ แต่ have อ่ะมันใช้กับประธานพหูพจน์แล้วก็ I เออ ไอ มันตัวพิเศษมากเลยนะ ไม่เข้าใจมันจะพิเศษไปถึงไหน อ่ะ แล้วก็บวก verb ช่องที่สามนะ โอเค เข้าใจเปล่า มาถึงตรงโซน present ละ เข้าใจไหมอ่ะ พอต่อมา past simple ถ้าเป็นในรูป passive voice จะเป็นยังไง อ่ะ มันก็จะเป็น subject บวก อ่ะ ถ้าเป็น past ถ้าเป็น past tense น่ะ ตัว verb to be มันจะเป็น was กับ were แทน ซึ่ง was อ่ะ มันจะใช้กับประธานเอกพจน์ อืม แล้วตัวเนี้ย I ก็ใช้ was อ่ะ แต่ว่าถ้าน้องไปดู if clause ที่พี่สอนต่อไปอ่ะ I มันใช้ were อืม
รู้ได้ไงวะ
มันถามพี่ไม่แน่ใจว่าทำไมนะ เพราะว่าตอนพี่เรียนพี่ก็จำมา เออ เพราะพี่ก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน มีพี่เสกคนไหนรู้ปะ พี่บูสรู้ไหม
มันเพื่อความสละสลวยเฉย
อืม มันสละสลวยเฉย อย่างบางทีอย่างเงี้ย บางคนทำไม อย่าง I กับ we อย่างเงี้ย บางทีมันก็ใช้ shall แทนได้ แล้วมันดูเพราะกว่าเยอะเลย มันดูเป็น มันดูเป็นทางการมากกว่าเนาะ เออ แต่ว่า shall เขาไม่ค่อยใช้กัน อ่ะ subject บวก was หรือ were ตรง verb อะก็ต้องเป็น verb ช่องที่สาม โอเคเนาะ อ่ะ ต่อไป past continuous มันก็จะเป็น subject บวก was หรือ were อ่ะ บวกอะไร บวก verb ing เนาะ เอ้ย verb ing ถูกแล้ว เออ อ่ะ ต่อไปก็เป็น past perfect นะ past perfect อ่ะ มันก็จะเป็น subject บวก เอ้ย เดี๋ยวนะ เอาแล้ว
แล้ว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 
แล้ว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  เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอนึกถึง
เรา
พี่รู้สึกว่าพี่บอก present perfect น้องผิดอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อื
ไม่เป็นไรครับผมเรียนที่สองครับผม
ม โอเค พี่รู้แล้วพี่ผิดตรงไหน อ่ะ พี่เริ่มผิดแต่ตรงนี้เลย โอเค พี่บอกใหม่นะ อ่ะ present continuous อ่ะ เออ มันจะมีโครงสร้างเป็น subject บวก
Being
บวก verb to be บวก being ใช่ไหม เออ พี่บอกผิด
Being
being นะ โทษทีพี่สับสนพี่นึกว่าพี่เขียนตาราง active ไว้อยู่ verb verb ช่องที่สามอ่ะเข้าใจเปล่า เข้าใจนะ ตรงนี้เข้าใจนะ
เข้าใจ
โอเค พี่ขอโทษที โอเค มา แล้วถ้าเป็น present perfect มันก็จะเป็น subject บวก has หรือ have ถูกแล้ว นี่ต้องเป็น been นะ พี่ตก been ไป อ่า อ่ะ พี่ขอโทษที พี่ขอที พี่เบลอไปหน่อย เมื่อคืน เมื่อคืนพี่ดึกไปไหน
ทำอะไรครับทำอะไรครับ
ทำอะไรคะ
เล่นเกมดึกไปหน่อย
เกมอะไรครับ
เกมอะไรคะ
<laughs> แล้วคิดว่าเกมอะไรกัน พี่เล่นเกมรถแข่งน้อง พี่เล่นเกมรถแข่ง
แต่ก็เน
มีน้องคนอยากเล่น Dirt สามบ้าง
ฮะ
Dirt สาม
เด้อ
อืม Dirt D I R T Dirt
แปลว่าสกปรกอ่ะ
อืม Dirt ที่แปลว่าสกปรกอะแบบน้องมันบังคับยากมากอะรถมันบังคับยากมากๆอะอืม
ก็อย่าเล่นครับพี่ก็อย่าเล่นนะ
เฮ้ย คนบังคับเป็นอะจะบอกว่าสนุกมากนะ เพราะว่าเอ้ยเพราะพี่อะเคยเล่นตอนที่มันเป็นคอลินแมคเลย์อะมันเป็นมันเก่ามาแล้วแต่ปีสองพันห้า
แต่ละคำมันแปลว่าอะไรครับแต่ละคำมันแปลว่าอะไร
สนุกมาก ฮะ อะไรนะ คอลินแมคเลย์มันเป็นชื่อนักแข่งค่ะ
เออ
เป็นชื่อนักแข่งรถแรลลี่ เขาชื่อคอลินแมคเลย์
ไม่แล้ว
อืม
ไหวเลย
มามาเนื้อเรื่องต่อ พี่เนื้อไม่แน่ใจว่าตายหรือยัง เออ มาเนื้อเรื่องต่อ อ่ะ ตรงนี้พี่ขอ พี่ขอแก้นะคะ ตรงนี้มันก็จะเป็น subject บวก was หรือ were บวก being
พี่แจ้มาสาย
พี่แจ้มาสาย
เต้นค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อย special ค่อย special อ่ะ บวก being บวก verb ช่องที่สามนะ พี่ขอแก้นิดนึง เออ เข้าใจเปล่า เข้าใจไหมจ๊ะเด็กๆ
เข้าใจค่ะ